ได้ยินเสียงเครื่องหนึ่งจุดเก้า
สวัสดีครับ
ดีพาวเวอร์
คลิปนี้เรามาดู Mazda familia กระบะเก่าคลาสสิก รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่งสวยๆ สไตล์วินเทจครับ ใส่คอกไม้สวยงาม คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องยนต์ไม่ไอไม่ควัน เกียร์ก็เข้าง่ายปกติครับ ตัวถังสีสวยครับ ไม่มีผุริ้วรอยน้อย ช่วงล่างคัสซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ภายในสวยสะอาด รถเน้นขับเที่ยวไม่เคยบรรทุกหนัก คันนี้เจ้าของขายเองนะครับ ถือครองมา หก ปี ชื่อตรงกับเล่มครับ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาท สามารถติดต่อไปต่อรองราคากันได้นะครับ ที่อยู่ผมวางไว้ด้านล่างคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ